สิงคโปร์หรือชื่อทางการคือสาธารณรัฐสิงคโปร์มีลักษณะาทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเกาะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรมาเลโดยมีพื้นที่ประมาณ699.4ตารางกิโลเมตรและมีสิงคโปร์เป็นเมืองหลวงของประเทศปัจจุบันประเทศสิงคโปร์มีประชากรทั้งสิ้น5.8แสนคนประเทศสิงคโปร์มีภาษาราชการถึง4ภาษาคือภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษามาเลและทมินโดยมีภาษามาเลเป็นภาษาประจำชาติและใช้ภาษาอังกฤษในวงการธุรกิจและการศึกษา ส่วนภาษาจีนกลางเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารทางการสังคมมากที่สุดเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อชาติจีนประมาณ70%โดยประชากรในประเทศมักจะนับถือศาสนาพุทธอิสลามคริสต์และฮินดูปัจจุบันนี้ประเทศสิงคโปร์ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐและมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นํารัฐบาลหรือหัวหน้าฝ่ายบริ New story I remember the way it used to be we've come so far you're my history my beginning and all I've done I've been nurtured